สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่หัวหินนะฮะเพชรบุรีครับยังไม่ถึงหัวหินหนองหญ้าปล้องครับในงานนี้นะครับพรนุภาพเดทแคมป์ ก็เป็น อีกหนึ่งกิจกรรมสนุกสนุกประจำปีของทาง BigWing หัวหินนะฮะก็วันนี้เราจะมีโอกาสได้มาขี่รถ test กันกับเจ้า CRF สามร้อย L แล้วก็ CRF สามร้อย Rally นะฮะตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปล่าสุดในงาน Motor Expo นะครับ ก็เดี๋ยวไปลองขี่กันก็ขออนุญาตไปจับจองเตรียมรถกันแป๊บหนึ่งครับ แต่ก็ตัวสามร้อยเท่าที่ได้ขี่มาช่วงเช้านะฮะ ก็กำลังรอบช่วงต้นนี่ดีกว่าเดิม สภาพทางที่เรามาขี่กันวันนี้ก็ความเร็วสูงสุดก็คงไม่ต้องพูดถึงนะฮะไม่รู้จะขี่ไม่รู้จะขี่ถึงยังไง ก็เราก็จะเห็นสาย เอ บี เอส ที่ ต่อไปเนี่ยมันก็จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะฮะในรถ เออไม่แน่ใจว่ากฎหมายไทยจะอัพ รถที่มากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีหรือเปล่าครับต้องมี เอ บี เอส เป็นอุปกรณ์พื้นฐานฮะก็ใน CRF สามร้อย L กับ CRF สามร้อย Rally ตัวใหม่เนี่ยเขาก็จะมี เอ บี เอส มาให้เป็นอุปกรณ์พื้นฐานนะฮะแต่ว่า ก็จะมี นี่ครับ ปุ่ม สำหรับเปิดปิด เวลาเราเปิดเราปิดเนี่ย แล้วกดค้างไว้ เนี่ยครับ ไฟสัญญาณ เอ บี เอส ก็จะ ติดแต่คือ เอ บี เอส เนี่ยสำหรับ CRF เนี่ยคือเขาจะปิดเฉพาะล้อหลังนะฮะ ก็จะปิดก็กดค้างจะเปิดก็กดค้าง เนี่ย หลายคนอาจจะสงสัยว่ารถ Enduro เอา เอ บี เอส มาทำไมก็คือกฎหมายเมืองไทยนะครับ มันก็ต้องตามนั้นใครใคร ใช้ เอ บี เอส ก็ใช้ใครไม่ใครใช้ เอ บี เอส ก็ต้องใช้ครับเพราะว่าเขามีมาให้เลยประมาณนั้น โอ้โห หินลอยล้วนๆ โอ้ยังสวย ขึ้นมาถึงแล้วครับ จุดชมวิน อะไรนะ เขาเขาแด่น เพชรบุรีนะครับ รอบนี้เรามาทั้งหมด หกคันเป็น สามร้อย แอล สี่คัน แล้วก็แรลลี่สองคัน นี่ครับ สวยมาก ก็ไม่ยากครับแต่ว่ามันเป็นหินลอยเยอะ ก็กินกำลังหน่อยนึง นี่ครับ สวยมาก วิวสวย นี่ครับ เรามากับเจ้านี่นะฮะ ซี เอฟ สามร้อย แอล เอช ทู ซี วันนี้ก็จะมีของแต่ง เอช ทู ซี แล้วก็สติกเกอร์ลายกราฟิก พร้อมป้ายนะฮะ Special Edition ก็จะมีของแต่ง เอช ทู ซี มาให้ แล้วก็แอบหลัง นี่ครับ ดูวิว สวยมาก
ทีนะหนึ่งสองสาม โอเค มาทำไม